เรียนพันธุกรรมให้สนุกด้วย Active Learning พร้อมเปิดโลกโครโมโซมกับ OBEC Content Center เรียนพันธุกรรมให้สนุกด้วย Active Learning พร้อมเปิดโลก สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวจีระนันท์ เหล่าสิงห์ ครูผู้ช่วยโรงเรียนบ้านบึงนาจาร สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเพชรบูรณ์เขต 3 วันนี้นำเสนอการจัดการเรียนรู้รายวิชาวิทยาศาสตร์ โดยใช้กระบวนการการจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning ร่วมกับระบบคลังสื่อ OBEC Content Center ในการจัดกิจกรรมการเรียนรู้เรื่องพันธุกรรมและโครโมโซมจากระบบ OBEC Content Center เป็นสื่อหลักในการเรียนรู้ควบคู่ไปกับวิดีโอสื่อการสอนจากสสวท.ร่วมกับการใช้รูปแบบการสอนเชิงรุก ซึ่งเป็นการเปิดโอกาสให้นักเรียนได้ลงมือเรียนรู้ด้วยตนเองและทำงานเป็นทีม มีการใช้เกมและการแข่งขันเป็นตัวกระตุ้น ทำให้นักเรียนได้รับประสบการณ์และองค์ความรู้ด้วยตนเอง วัตถุประสงค์ เพื่อออกแบบการจัดการเรียนรู้โดยใช้คลังสื่อเนื้อหาอิเล็กทรอนิกส์ OBEC Content Center เรื่องพันธุกรรมและโครโมโซม สำหรับนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 ด้วยรูปแบบการสอนแบบสืบเสาะหาความรู้ 5E เพื่อศึกษาผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 เรื่องพันธุกรรมและโครโมโซม เมื่อใช้การสอนแบบสืบเสาะหาความรู้ 5E ร่วมกับ OBEC Content Center ผลที่เกิดขึ้นจากการดำเนินงาน นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 โรงเรียนบ้านบึงนาจาร จำนวน 22 คน ที่เรียนเรื่องพันธุกรรมและโครโมโซม มีคะแนนผ่านเกณฑ์ประเมิน80%ทุกคน คิดเป็น100%นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 โรงเรียนบ้านบึงนาจาร จำนวน 22 คน ที่เรียนเรื่องพันธุกรรมและโครโมโซม มีคะแนนเฉลี่ยเท่ากับ 3.86 และมีคะแนนเฉลี่ยหลังเรียนเท่ากับ 7.68 เมื่อเทียบคะแนนก่อนเรียนและหลังเรียนพบว่านักเรียนมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนหลังเรียนสูงกว่าก่อนเรียน และดิฉันนางสาวจีระนันท์ เหล่าสิงห์ ขอจบการนำเสนอการจัดการเรียนรู้รายวิชาวิทยาศาสตร์ โดยใช้กระบวนการการจัดการเรียนรู้เชิงรุก ร่วมกับคลังสื่อเทคโนโลยีระบบคลังสื่อ OBEC Content Center